แย่ เอาบอสผู้หญิงเหรอเนี่ย คือเอา เดี๋ยวน้องน้อง น้องตาม่วงด้วยนึกว่าจะตาแดง ไม่พูดไม่คุยกันเลยเลยจ้าอุ้ย เจ็บเจ็บแป๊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 บเฮ้ยไอ้เหี้ยพุ่งสองทีโอเคโอเคโอเค อ่ายังไงยังไงหืมหืมหืม come on ว่าจะเคาน์เตอร์ไม่ได้นะตัวแบบนี้ อุตส่าห์ได้เจอคนอยากเคาน์เตอร์โอ้ย เฮ้ยไม่พุ่งสองทีโอ้โอ้ อืม อืมอืมโดนทีนึง ฮึบอะไร โอ้โอ้โอ้โหเป็น combo combo คอมจอย ลาวทู โอ้ย โอ้โหมาถึงก็เล่นกูเลย ขอเก็บก่อน อึ๊บอะไรอะไร โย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 ฮึบ อืมอืม ฮึบอืมอืม โอเคมันเร็ว โอ้ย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 แตกแตกแตก น้องทำพี่แตกเหรอจ๊ะอืมอืม อืมอืมโอเคแทง ไอ้เหี้ยแทงแล้วถีบต่อด้วย โอ้โอ้ยโอ้ย กูจังหวะเสียทีหนึ่งเละเลยเว้ย โอเคก่อนเข้าไปสมาธิสมาธิอู้ ลาวทรี โอ้โหสมาธิ ไหนบอกสมาธิน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสแปมท่าเดียวเลย เฮ้ยโอ้โหพันหนึ่งไอ้ที่แรงเกิน อึ๊บ ใจเย็นพี่ใจเย็นโอเคมา หืม ระยะใกล้ระยะไกล นั่นนั่น หลอกกูด้วย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ อืม จังหวะมันจังหวะไม่ถึงว่ะ ต้องใส่ต้องใช้เป็นดาบยาว อืมอืม ฮึบ อืมอืม อือ เอานอนนอนอืมไปซะเปลี่ยนเป็นดาบยาวมา อืมอืมอุ้ยโอ้ ระยะเราไกลขึ้น อืมอืม ถ้านั้นระยะไม่เท่าไหร่โอ้ย อะไรอะไร ฮึบ โอ้พุ่งสองที อุ้ย อยู่ๆก็พุ่งสองที อืมมันมาข้างหลังเลยประเด็น อืม อืมไม่ระยะไกลระยะไกลอยู่อึ๊บ อืมอืม อะไรอะไรไปซะโอ้ยกูเนี่ยแหละ เอาไม่ถึง โอ้ เดี๋ยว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 อะไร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  ฮึบฮึบ อืมอืม ฮึบ โอ้โห ไอสัตว์มีเดินชมจันทร์ โอ้ยทันแทบไม่อยู่ล้ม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  อืมไปซะ อะไร มึงคิดมึงเรียกสัตว์เป็นคนเดียวเหรอ หืม ฮึบ อะไรอะไร อะไร ง่ายง่ายง่ายๆเริ่มเริ่มจับทางได้อือฮึอะไรครับ ไปซะไม่โดนอีก ฮึบโอ้ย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 โอ้ โอเคมา พร้อมสู้ เย้ย โอ้โหพร้อมสู้ละครับไม่โดนอีก ฮึบโอ้ย โอ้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 ย ขยับไม่ได้ อึ๊บ ใหญ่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  อะไรอะไรอะไร ฮึบฮึบอ้าวแม่งไม่สองทีอะไรเนี้ย อ้าวทีนี้ไม่สองทีนี้ไม่สอง อือนอนไปซะ ตายยาด่วน ยันด้วยยัน โอ้ย ฮึบ โอ้โหไปไกลจัง ทีนี้ไม่สอง ไม่ไม่ไม่ควรใช้ท่านี้ อาร์ตเหรออาร์ตอาร์ตเหรอ ฮึบ ไอ้เหี้ยท่าท่าเหยียบอากาศมันแรงมากอ่ะ อืมอืม เริ่มเดาออกเริ่มเดาออก โอ้ย ฮึบโอ้โห ฮึบโอ้ยโอ้ย บอกไปท่าเหยียบอากาศมันแรงอย่าโดนอีก อึบ อึบ อืมอืม หลบสามจังหวะ ยังไง ฮึบ ฟันแล้วก็ถอยอ่านั่นน่ะ โอ้ยโอ้โหดู อึบ อือหือจังหวะดี อึบอึบ อึบ อืมอืมอืมโอ้โอ้ย อืมอืมดีแล้วกันทัน อือ โอ้ยอยู่มันก็เฟี้ยง อะไร สเต็ป ปึ๊บ ปึ๊บ ตายซะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงอืมโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงฮึบ ฮึบ วิ่งอย่าง เดียวเลยฮึบโอ้ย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  ได้ทีเอาใหญ่ได้ทีเอาใหญ่ฮึบ ฮึบโอ้ยยังถึงอีกเหรอ ฮึบ อ่าฮึบโอ้ย ฮึบโอ้โห โดนไม่เต็มเลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ถ้าโดนเต็มเจ็บอยู่นะ โอ้ยอืมอืมอืม สมาธิ แม่งเลย อึ๊บอุ๊ อืมอืมไม่คุ้มไม่คุ้ม อุ้ยอือเกือบ โอ้จะมีเกาะแตกตายนะโอ้ย ยันยันฟื้นฟู โอ้ยแม่งให้คิดจะให้ใช้เลย เจอ โดนเรียบร้อยตาย <laughs> ถือว่าสู้มันอยู่